อ้าวนั่นเราที่ขึ้นมาขอบคุณ นั่นนะครับ เราขึ้นมาขอบคุณเนี่ย โอ้ขอบคุณหลายๆฉันเพิ่นว่า อืม ครับขอบคุณครับ ไปไปรถเจ้าบันนี้ไป เอออ่ะนะครับพี่น้องครับ เอ่อขี่รถออกมาสิไปซื้อของครับพี่น้องครับ ขี่รถออกมาสิไปซื้อของ มาเจอเต่าครับมาเจอเต่า อืม มาพ่อมาเจอแต่เต่าแท้พี่น้อง โอ้จอยเนาะเจ้าเนาะบ่มีหยังกินเนี่ยเนี่ย ไป ไปสิพาไปปล่อยหมองอุดมสมบูรณ์ ไปแล้วครับพี่น้องครับ เอาเพิ่นขึ้นมาไว้รถครับ สิพาเพิ่นไปปล่อยหม่องที่ มีน้ำหลายๆที่หม่องอุดมสมบูรณ์ครับ อยู่โคกอยู่ป่าเต่าอยู่โคกอยู่ป่าลางเทื่อ หนีบ่ทัน แล้วก็ยาม ไฟมายามหยังก็ นั่นนะครับ เพิ่นหนีไฟบ่ทันลางเทื่อ ลางเทื่อรถก็เหยียบไปเสร็จแล้วพี่น้องแต่อีโตนชาติครับพอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไปครับ ชีวิตบ่ว่าสิเป็นสัตว์อิหยังทุกอย่างครับบ่ว่าสิเป็นเต่าหมาแมวอิหยัง บนโลกนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นนก เป็นปูเป็นปลาครับ ช่วยเหลือกันไปครับเกิดมาร่วมชาติ เกิดมา ร่วมนั่นกันแล้ว เกิดมาร่วมชาติร่วมหยังกันแล้วก็ ช่วยเหลือกันครับ ล้วนทุกอย่างก็มีชีวิตฮัก ชีวิตเจ้าของครับ เอาที่ได้นำมาปล่อยที่อบต.โคกคอนนี่แหละครับพี่น้อง นี่นะครับ น้องไง ไปครับ สาธุ ได้ของเต็มรถเต็มลาเด้อ มาปล่อยโชคๆมักมาน โอเคมาเจอเจ้านะ ลางคนถามว่า ถามหาเลขหาเบอร์โอ้ยนะครับ เพิ่นก็เป็นเต่าก็เป็นเต่าชนิดหนึ่งครับบ่มีเลขมีเบอร์ดอกพี่น้องอืม คันว่า วาสนามี มันก็ถูกเองครับ โชควาสนาไผเฮาบ่คือกันครับ โชคดีหรือว่าบ่โชคดีนั่นก็อยู่นำบุญวาสนาเฮา นี่คือเกิดมาร่วมชาติละ เฮาช่วยเหลือกันครับบ่ว่าสิเป็น สัตว์ทุกชนิดบนโลกนี้ครับ ล้วนแต่ฮักชีวิตเจ้าของ ไป ผมมาปล่อยเจ้านี่ล่ะเจ้าไปโลด ที่หาอยู่หากินเจ้าบ่อึดบ่อยากคุณ อ้าวนั่นเราที่ขึ้นมาขอบคุณ นั่นนะครับ เราขึ้นมาขอบคุณเนี่ย โอ้ขอบคุณหลายๆฉันเพิ่นว่า อืม ครับขอบคุณครับ ไปไปโลดเจ้าบัดนี้ไป เออไป ตามพิธีของเจ้านะ ครับพี่น้องครับหลังจากที่ปล่อยเต่าเมื่อเช้านี้แล้วก็มีโชค อีหลีพี่น้องครับ ได้ ตู้เย็น พัดลมทีวีแล้วก็ เครื่องซักผ้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันนะครับพี่น้องครับนี่ ก็มานอยู่ครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องครับการช่วยเหลือ อ่าช่วยเหลือ สัตว์ที่มีชีวิตคือกันนี่กะ บางที่ก็อาจส่งผลต่อความโชคดีนะครับ กะช่วยเหลือกันไปครับพี่น้องครับ โชคก็ขึ้นได้กับสู่คู่สู่คนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bawsodsai นะครับได้ทำมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับความสุขเป็นของพี่ของน้องครับเงินทองใส่น้ำกัน อย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆกันสุขสุขคนไปแล้วสวัสดีครับ